สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรกุญแจสองดอกที่เห็นอยู่ในนี้นะครับ เป็นกุญแจมหัศจรรย์นะครับอันนี้เป็นกุญแจเก่านะครับ ที่อาจารย์สมศักดิ์เข้ามาเล่นมายากลใหม่ๆก็เห็นกุญแจตัวนี้แล้วนะครับ ปรากฏว่า มันเป็นกุญแจที่ลักษณะที่ว่า ความสวยนี่น้อยมากนะครับ แต่หลักการเล่นก็คือเหมือนกันครับ ก็คือใช้ความสมดุลของกุญแจนะครับ นะฮะใช้ความสมดุลของกุญแจก็คือมันก็จะหมุนเองได้นะครับ หมุนเองได้ แต่ความสวยงามนี่ไม่มีเลยน้อยมากความสวยงามนะครับ ส่วนกุญแจตัวนี้เป็นกุญแจที่อาจารย์ศักดิ์ทำขึ้นมานะครับ แล้วเผอิญมันเป็นกุญแจที่คล้ายกับนิยายเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับและเป็นกุญแจสีทองซึ่งความสวยงามจะแตกต่าง เพราะฉะนั้นการเล่นมายากลนะครับ เราควรจะทำเรื่องให้เป็นแล้วทำเป็นเรื่องราวขึ้นมาได้ เป็นลักษณะว่ากุญแจของแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับที่อาจารย์ศักดิ์ทำ เพื่อในการเล่นจะได้สนุกสนานขึ้นนะครับ ให้ผู้ชมนะครับหรือผู้ฟังได้ฟังแล้วได้เคยเคย คล้อยตามนะครับคล้อยตามว่า เราจะเล่นกุญแจของแฮร์รี่พอตเตอร์ การสั่ง หรือการทำให้มันหมุนได้นี่ทำอย่างไรนะครับ นะฮะการทำหรือการสั่งให้มันหมุนได้นี่ มันก็จะคล้อยตามขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่ทุกอย่างย้ำต้องฝึกนะครับต้องฝึกฝนนะครับถ้าทำให้เนียนให้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเนียนได้ นะครับ สรุปแล้วก็คือต้องฝึกเท่านั้นเองนะครับและรูปแบบความสวยงามตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่ง นะครับ พยายามพัฒนาความสามารถของตัวเองนะครับก็ฝึกไปเรื่อยๆ ยิ่งฝึกมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งเก่งมากเท่านั้นนะครับโอเคครับขอบคุณครับ